แม่น มับโลดแล้ว มื้อนี้เฮา
แต่เพิ่นขายให้ก็สิได้หลายกว่านั้นอยู่
เอ้า สมุดเลขอยู่เทิงรถเปิดเอามาให้แหน่
เอาอันลุงสินมาบ่
เราไปปูนาค
ติดธุระ
โอ้ โอ้มื้อนี้ไอ้นั่นนอนงาน
ไปซอยปูนาค
ไป
เล่า งานปูนำมื้อ
มื้ออื่น
มื้ออื่นบ่
ค่ะแต่ว่าก็ตั้งแต่แรกนี่ตั้งแต่มื้อนี้ล่ะเพิ่นนั่น
เพิ่นก็สิไปเฮ็ดบายศรี ไปประกอบไปเตรียมแล้ว
โอ้บ้าน น้องรักเอ้ยน้องลงก็ถือหลายตอนเนี้ย
เด้
น้องลง
เขาเจ้าถืออยู่ติ
ถือไปเมื่อนั้นลูกก็ไปหยิบลอตเตอรี่ให้เพิ่นยน09อีก
อ๋อ
เมื่อไปเอาผู้ขึ้นศาล
โอ้ยดีใจนำ เขาเจ้าเนาะเฮห้ากล้องเจ้าบังข้อย ขากล้องเจ้า
แต่ว่าเมื่อนั้น เขียนผิดทั้งสองเที่ยเนาะค่ะหลวงพี่ <laughs> ได้เว้าอยู่ เขียนเลข
โยมกับพานถือหลายตัวแม่ เพิ่นก็ โอนผู้ละพันผู้ละคิว
อืม
ผู้ละ5,000ผู้แตะว่าโยมแม่สารัตโอน100,000เราได้ล้านห้า
โอ้ผู้ที่มาแต่สหรัฐ
โอ้ คุณเล่ามานั่นบ่
แม่น
โอ้ยดีใจน้ำเล่านี่
ได้ล้านห้า
โอ้นี่
อืม
ว่าโยมแม่สกุลที่ว่าไปเอาตู้เย็นนั่นได้3
โตม
ล้าน
โอ
อุ้้ยแห่งกามบาดนี่
ยังตาม เราจะมาหาลูกวันที่5ที่6นี่ล่ะ
อืม
ที่5ที่6เราจะมา
แต่หลวงพี่ว่าหลวงพี่จับใส่กันเลยแมันบ่ค่ะ094กับ30นี่ก็คือหลวงพี่มาจับ093นำ
แม่น ซับ แม่นแต่ว่าเป็นลืมกลับหัวเป็น 6ได้เก้าเนี่ยเจ้าของมึงดูลืม
อืม อ
ขนาดบอกตะโมเตละ
ื
แม่น
ม
บัดนี้ 094
เอาเก้าอี้ให้หลวงพี่เพิ่นนั่งนะ
แม่น094มันเอา064มึงดู แต่มันถือฮอด3ตัวเนาะ
อ๋อแต่ว่า
064
63นี่เพิ่นเอาอยู่
แม่น63มันเอา
สามตัวเพิ่นบ่เอาโอ
แม่น้
ยคันซั่นเรื่องสามตัวสองตัวเนาะค่ะหลวงพี่
แม่น เพิ่นสิได้คักอยู่ หักซื้อแล้วก็
โอ้กูรถใช้ยากลำบากเว้ย
หักซื้อ แล้วก็เหลืออยู่200,000 201,000
ในบ้านเนาะค่ะ
เว้าให้บ่ได้ซั่น
ในบ้านซื้อ
ห้ามเว้าซั่น
เหลือ200,000กว่า
แม่น <laughs> โอ้
หมู่อีพ่อนี่แม่นบ่
ครับ
เพิ่นไปซื้อ
บ่แต่ได้บ่
บัวจังว่าจมให้อยู่นี่ บอกกุ้มไปเอาก็บ่เอา
นั่งเตียง
กุ้มไปเอาก็บ่เอา
นี่จ้ะ
ว่าสิขึ้นไปพูดเฮาก็บ่ขึ้นไป
เอานี่แล้วมันก็เย็น
หม้องนี้มันเย็นบ่
ตอนนี้แล้ว
ว่าเอานี่ก็ได้
จ้ะ
อยู่หันเพิ่นเสียงคนเว้า
อ๋อแม่นอยู่เพิ่นเฮ็ดงาน
เพิ่นเฮ็ดงานเท่
ตีแบบแม่นบ่ค่ะ
แม่นตีแบบจะเทวันพุธเนี่ยจะเทวันพุธ
คือชุดนี้เลยเนาะค่ะ
บ่วันพุธจะฮอดไปหลังรถของพ่อให้ห้านั่นล่ะ
อ๋อฮอด
เรามื้อนั้นมื้อวันศุกร์จะเหย้าฮอดพี่
อ๋อก็สิไป
เพราะว่า ก็สิเอาสุดก็ได้อยู่แต่นั่น เพิ่นมาน่ะมันจะเมื่อยเพิ่น
คนงานมัน
ครับ
ค่อยๆเฮ็ดเอาเนาะบ่
เป็นว่า
แม่น
ต้องเร่ง
จั่งใดก็สุด <laughs> แต่นั่นก็เว้าอยู่เพิ่นว่ามันสิเมื่อยโพดนะ
จอดมับนี่แหละที่
ค่ะค่อย
ครับ
จอด
โอ้
ครับ
บานนี้ก็ สิมาฮอดพี่เนาะค่ะหลวงพี่
ครับสำเร็จนี่นะทางขึ้นสวรรค์บัดนี้
ป้าความฝันหลวงพี่แหมเนาะค่ะ
ครับ
จนยกมืออยู่ไว้ติ
แม่น
มาแห้งได
จนห้วยก็แม่นรถสิตำแม่มาแรงโพด
094ร้อยมากกับ03มาแห้งติด
ครับ จนได้เห็นมือโอ้ยสิตำมันสิตำนะตัวเลขสิตำ
ปู่ย่านหนีนำบ่
แม่นจมอีหลีล่ะลูกจมตัวว่าห้วยปู่บ่เข้างวดนี้ลูกบ่อยู่เด้อว่า สิมาบังอยู่ติ
เขาอีนะบันอาจารย์
แม่น
เจ๋งๆเลย
อันเข้าตัวเน้นพร้อม
ตัวหลวงพี่
แม่น
เน้น09กับ94เนาะค่ะ
แม่น
ตัวตรงพร้อมตรงๆพร้อม
ครับ
09กับ94
กับหัวเกิดมันถึงว่า3ตัว064
แม่น
อืม
มันออก063
แล้วเนาะคันเฮาดึง3เพราะว่าอันนั้นเลข0มันก็มีอยู่แล้ว
แม่น
มาอัน
เอาบ่เป็นหยัง
เอาสิให้เบิ่งเด้อ
ตัวเน้นพร้อมมี 09กับ94
มาเลยพี่น้อง
ครับ
สถิติเดิม
น่ะ มันสิว่าตัวกัน
แม่น แล้วถนนกันแล้วถนนนี่ลูกก็สิ
เนาะเกือบเนาะนะ
รอพาใหญ่ รอพาใหญ่ต่อเลย นี่คือลูกภาวนาไว้
งวดนี้ได้ถนนเนาะ
แม่น งวดหน้าพาใหญ่ งวดหน้าพาใหญ่ รอพาใหญ่เนี่ย
เพิ่นก็สิเฮ็ดอีหลีล่ะซั้นเพิ่นบ่ให้ถูก
เสียงหยังเดี๋ยวนี้แป้ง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 อยู่
สูดดูสูดออกแล้ว
<laughs>
อันนี้คืองวดที่ผ่านมานะคะ FC ผู้บันเขามาใหม่
เมื่อนั้นก็ ทั้งนั้น บ่แม่นเขาทั้งสอง เมื่อนั้นที่หลวงพี่พาเขาไปขอ
โอ้มื้อนั้นเข้าคักเลยดิน้อย แตกอยู่อันนั้นสองรอบสามรอบพุ่นเนาะน้อยมื้อนั้น แล้วมื้อนี้มีน้อยกับลาวเนาะลูกจะพาไปขอสดๆนั่นล่ะ
บ่หลวงพี่บ่ทันได้ขอบ่โอ้
บ่ท่านได้บ่
บ่
นั่นล่ะเข้าไป
บ่ท่านขอ
เวลามันจังแม่น
จั่งซั้นมื้อนั้นล่ะ
เพราะว่าจังซี่เพราะว่าลูก
อ๋อ
พานั่นโยมมันกลแบบแต่เช้าพุ่นน่ะ
อืม
ก็เลยบ่ได้เข้าไปหาเพิ่น
แม่นก็
งวดที่ผ่านมานะครับ
เลยนั่นจั่งได้เข้าไป เอ้าแต่ว่าอั่น ลูกจะพาไปอยู่นี่แม่ไปว่าไปขออยู่นั่นได้สามตัวดูได้สามตัวอยู่ตอนไปขอก็ได้ ภูมิเพิ่นดีอยากให้ไปเห็นแหม ซึ่งลูกบ่รู้จักทาง
บ่ฮู้จักทางเราจะ
อาศัยเฮา
นี่ล่ะ
บ่เคยไปจักเที่ย
มึงบ่ทันได้เคยไปจักคนนี่อยู่นี่
ว่าลุงศิลป์เรารู้จัก
GPS
ว่าพอสินเรามื้ออื่นฮึ
อยู่
วันอาทิตย์
โอ้มื้อเฮือได้อยู่ดอก
ครับ แม่นบ่ว่า ให้ไปลูกไปบ่ถูก
พอสิน
ปู่เราสั่งความมา
อ๋อหลวงพี่สิชวนหมู่ไปหลงนำกันบัดนี้
แม่น <laughs> โยมเพิ่นก็สิไปนำหลายคันอยู่ เพิ่นอยากไปเพราะว่า แม่นวลก็สิเว้าสู่ฟังอยู่เนาะเป็นจั่งใด
เพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่
นั่นล่ะ โยมเรื่องปู่เพิ่นให้ไปหาเพิ่นว่าถึงเวลาแล้ว เพิ่นฝากความนำโยมมาให้ลูกไปหาเพิ่น เราก็เป็นครูบาอาจารย์ลูกนั่นล่ะ ก็เลยว่าเพิ่นจะเอาลูกแก้วให้กับลูกว่าจะขอสารีริกธาตุให้โยมพ่อโยมแม่นั่นล่ะ
อืม
ไว้มาบูชา เพิ่นไปเพิ่นก็ให้ปู่ เพิ่นให้ พากันได้บ่น้อโยมพ่อโยมแม่งวดบ่นึงงวดมื้อวานมื้อก่อน
ใครได้ก็ คอมเมนต์มาในเด้อค่ะ
ได้บ่
FC ผู้ใดได้โชคได้ทรัพย์
แม่น ลูกบอกแล้วว่าอย่าเบิ่งซื่อๆอย่าพา
อืม
อย่าเบิ่งซื่อๆที่เบิ่ง
กันเบิ่งซื่อ
โอ้ย
ซื่อๆมันบ่ได้ดิที่
ๆแม่น
แอดก็ขึ้นหัวข้อเลยอย่าเผลอเนาะค่ะ
อย่าเบิ่งซื่อๆ
บอกเจ้าของนำล่ะวะ
<laughs>
บ่ต้องบ่ซื้อซื้อดอก
แม่น
เพ
งวดก่อนเห็นว่ากัน
ราะว่าย้านภาพหมู่เพิ่นบ่ถูกเฮ็ดนำเจ้าของ
เอาหาโตมาพร้อมเด้หลวงพี่บ่ให้อันนั้นแม่นงวดก่อนคันแม่นมางวดนี้โอ้ซะแม่นสิ
ครับ อืม
เพราะว่าเลขมันก็มีเลข0 2โตเนาะ
แม่น เลขกันว่าเลขวิ่งกับเขาลูกว่าวิ่งศูนย์โลด
แม่นค่ะมาบนล่างเลย
มาเข้า แม่นมาแล้วทั้งบนทั้งล่างเลยเลขศูนย์
ศูนย์มาแฮง
แต่งวดนี้ลูกก็สิขอวันพระวันที่9
วันที่9 แม่นบ่ค่ะ
ครับวันพระใหญ่ขอวันที่9คือเก่านั่นล่ะ วันที่9แต่ว่าวันอาทิตย์นี่ ลูกว่าจะไปหาปู่แล้วว่าจะไปขอภูมิทางขุนนำเป็น เมืองพญานาค เอาง่ายๆว่าหม้องนั้นเพิ่นเอิ้นว่าสะดือโขงแม่ มันชิมกลางน้ำ
ค่ะ
อยากให้ไปเห็นอยู่ ไปนั่งขออยู่ชิมกลางน้ำหรือจะไปขออยู่ต้นตะเคียนใหญ่เทิงเขาก็ได้
อืม มันแล้วแต่อาจารย์
เพิ่นสิให้ขออยู่ดอกแม่นบ่
ขอปู่เราก็บอกให้ลูกไปขอนั่นล่ะ
อืม
ขอเราบ่เราให้ลูกไปขอนั่นล่ะ ไปขอให้เพราะว่าไปขอยามใดก็ได้ก็บอกญาติโยมเพิ่นอยู่ทางพุ่นนำจังซี้นะ
ครับ
เพิ่นก็ได้เฮ็ดได้สร้างนำกัน อยากไปเห็นหม้องให้เพิ่นอยากไปเบิ่งว่าเพิ่นสร้างโอ้งามเนี่ย ปู่เพิ่นสร้างงามคือหยัง
อืม
แปลกๆตั่วอยากให้ไปเห็นหม้องแปลกๆ
ไปเฮาไปเถอะเว้ยอาจารย์
ไปลูกจะไปลูกก็จั่งว่าชวนนี่ล่ะ
ไปนี่แหม่
บ่ นึกว่าไปพู้น
ไปอยู่ ไปนำอยู่ดอก
แม่นฉันเช้าแล้วเนี่ย
ฉันเศร้าแล้วบ่
ครับก็2 โมงกว่านี่ล่ะ
เฮาก็สิได้แต่เช้าสองมื้อติด
ฮะ
เดินทางไกลสองมื้อติด
มื้ออื่นก็บ่ได้เช้าตักคักดอก
2โมงกว่า
มื้ออื่นบ่ มื้ออื่นก็
อืม
2 โมงกว่านี่ล่ะ
วันนี้มีน้อยเล่าเดี๋ยวอัน
เดินทางไกล 2 มื้อติด
พระอาจารย์จะพาไปเบิงไปซ่องไปขอ
ครับ
มื้อนั้นขอสดๆ
สด
อืม
น้อยจักน้อยแต่มื้อนั้น
ๆแต่กระจุยกระจายมันบ่
ครับ
ครับ
แม่นเข้าคัก
เอาเมื่อนี้ก็ย่าวไปฮอดลาวเลยเนาะ
ขอสดๆเลย
แม่น
ค่ะไปมานี่
ไปมาไป
ไปพี่น้องไป เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไว้นี่ละอันนี้
วันนี้ละเดี๋ยวก็ออกมาบ่โดนเด้หลวงพี่เราไปแป๊บเดียวเนี่ย
ค่ะ
ได้กันพี่น้อง
มา ตามไป มาพี่น้องไปไซหมดเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดี FC นะคะทุกคนทุกท่านนะคะ ทางกองที่เป็นรายการงานนะคะเดี๋ยวก็ให้ทางข้าง ที่เด้อค่ะ เป็นจังไรแน่เนาะค่ะพี่น้อง
สาวน้อยสาวลาวนะคะสาวน้อยสาวลาววัน
ที่ส่งมา
ที่2 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ
กันผม
ขอสดๆเลยเหมือนโอ้ยปล
บอกทีครับคุณค่ะ
ากิน
ลอยลงมาทำมากย่างแห้งจ้ะพี่น้อง
ขอสดสด
ได้ลงคลิปนี้ค่ะ
สดสดบทไม่มี
น้อยหน้าน้อยไป เสี่ยง
มา
ไปลงทุนก่อนนะคะค่ากับข้าวรายการ อ่ะนี่ค่ะ ต่างกันนะแม่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติอรหังเรกะยังตังพุทธังบังเกิดเปิดโลกวิทูธัมมังบังเกิดเปิดโลกวิทูสังฆังบังเกิด เปิดโลกวิทูนะมาปะทะนะเปิดหูหูเปิดตาตาเปิดใจยะให้นิมิตเห็นอาคัจยะอาคัจฉามิ สาธุสาธุสาธุ ลูกมามือนี้ลูกมาขอโชคขอลาภของแม่เด้อ ขอให้น้องแม่ เปิดหูเปิดตาลูกมาขอมือนี้ลูกมาขอห้าน้อยสามตัวตรงสองตัวตรง ลาวพัฒนาสามตัวตรงสองตัวตรงขอให้เปิดหูเปิดตาลูกด้วยเถิด ขอสามตัวแม่คือเห็นแต่สองตัว
สองตัวก็ว่าจะเด็ดเด็ด
ขอสามแม่ขอสาม ขอสามขอสาม783ว่ะ
อย่างนั้น
783
783เลยพี่น้องเขียนตามคำบอกเลยครับ
783แล้วก็79
783
783 กับ 79
ครับ 783 79 76นำเด้อ สำคัญ783 79น้อยน้อยกับลาวเด้อว่ามันรัฐบาล
น้อยกับลาว
ครับน้อยกับลาว783เห็นบ่ว่า
อยู่ใส่ละอาจารย์เนี่ย
นะมีซื้อนะ
มีซื้อใด
บ่แม่นไล่ปวกที่เห็นบ่ บ่แม่นไล่บ่แม่นไล่แบบนี้นะ เดี๋ยวเห็นที่ตั้งรูปเห็นบ่ ซุ่มเข้าไปมันเด้อ เห็นแต่ไล่ปวดบ่
เห็นแต่ไล่ปวกกันแล้ว
ใช่ค่ะอาจารย์สี่มา
พระอาจารย์บ่ไปซี่ให้ เอาแต่มือซี่รถโอ้เห็นหอดนาวัน
เห็นบ่นะ
เห็นหอดนา
นี่ล่ะช่วงนี้ล่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้ล่ะ
เอาอาจารย์เห็นให้ก็ดีแล้วล่ะถ้าบ่เห็นก็บ่เป็นหยังหรอก
เนี่ย บ่แม่นไล่ปวกเด้อบ่แม่นไล่ปวก
ค่ะ 783
79
กับ79 76
เนี่ย
783กับ 79นะครับคุณดวงตาพิมพ์ให้แล้วนะครับ
78 73 83
น้อยลาว น้อย ฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนา ฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนา สามตัวตัดเหล็กน้ำเด้อโยมพ่อโยมแม่ สามตัวตัดเหล็กน้ำมัน
มาอาจารย์เขียนให้
ให้มือออก
ก็คือ
เอาลายมือเราออกเขียนหน้าไหมมันค่อยขัด
ไก่หน่อยเนาะแม่ ก็คือไก่หน่อย
แม่น ทางใหญ่ๆโหลดอาจารย์ ทางปลายใหญ่
มาลงดินแล้วครับ
เมื่อนี้วันที่เท่าไหร่
ยับออกไป
สอง
ที่
เจ้ายับออกไปยับไปข้างๆแล้วทางเกียร์ปลา
สองครับ
2 กพเนาะ2 กพ
โอ้ เป็นเนาะเจ้า
น้อยลาว
ตัวแดงครับอาจารย์
มันค่อยแดงยังคืนนะพ่อ
ครับ โอ้คุ้มกล่องอยากสีกล่อง
เดี๋ยวเขาเห็น
โอ้ ว่างเห็นมึงเห็นนะ เห็นเนาะ
บ่เป็นหยังเอาอยู่นี่ก็ได้ค่ะ
น้อยแล้ว
ตัวเดียวกันนะคะ
เลขว่าหลายคู่หรอกเนี่ยกับแค่79กับ76ซื่อ
ตัดออกมามีหาคู่ค่ะ
ๆครับ
อยู่ว่า
ส่วนรัฐบาลไทยหลวงพี่โต้งจะทำ วันขอ
วันที่9
วันที่9 กุมภาเนาะค่ะ
ครับ วันที่9วันพระใหญ่มันจะขอวันพระใหญ่
ค่ะเดี๋ยวรอติดตามนะคะ
หม้องไหนก็บ่คักเนาะ